สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองราคาเบาๆนะคะ ท่านใดที่ต้องการรถไปวิ่งงานไปประกอบอาชีพกันนะคะ เข้ามาคัดสรรเลือกชมกันได้หน้าช่องนะคะ มีนำเสนอคลิปใหม่กันทุกวันค่ะทุกท่าน รถคันนี้นะคะ สดผ่อนได้หมดค่ะ Isuzu D-max ปี 07 SLX เครื่อง 2.5 ดีเซล common rail นะคะ ราคา 149,000 บาทค่ะ จ่ายสดลดได้ หรือต้องการผ่อนนะคะ สามารถโทรปรึกษาสอบถามเพิ่มเติม ได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นรถเต็นท์นะคะ แพรวารถสวยค่ะ อยู่ที่อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะทุกท่าน เครื่องดีค่ะ คัสซีสวย เครื่องยนต์ประหยัดนะคะ 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ สีภายนอกมีริ้วรอยบ้างค่ะ รถก็ค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ เป็นรถปี 07 ค่ะทุกท่าน ขับทางไกลได้ค่ะ ไม่ร้อนไม่ดันนะคะ ความร้อนปกติค่ะ พวงมาลัย power ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็น เล่มเอกสารมีครบค่ะ คานหน้าห้องเครื่องยังสวยนะคะ 149,000 บาท จะสดหรือผ่อนสามารถทักไปคุยโดยตรงกันได้ สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ